สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนต่อกันในหัวข้อเรื่อง โรคทางพันธุกรรมนะคะโรคทางพันธุกรรมเป็นความผิดปกติที่เกิดจากการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากพ่อแม่ไปสู่ลูกนะคะ มีโรคทางพันธุกรรมอะไรบ้าง นักเรียนดูภาพเด็กทั้งสี่คนนี้นะคะ ลักษณะของเขาจะแตกต่างจากเด็กทั่วๆไปที่เราเคยเห็นนะคะ หน้าตาเขาก็จะมีลักษณะตาชี้หางตาชี้ไปข้างหลังนะคะ หน้าหน้าตาของเด็กเหล่านี้จะมีลักษณะเหมือนกันทุกคนนะคะ เนื่องจากว่าเขามีความผิดปกติตั้งแต่ที่พ่อแม่นะคะทำการปฏิสนธิระหว่างไข่กับอสุจิก็คือโครโมโซมแบบ แม่ก็คือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ และ เอ็กซ์ วาย ขณะที่มีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมหรือมีการเข้าคู่ก็เกิดลักษณะ ความผิดปกติในโครโมโซมคู่ที่หนึ่งถึงยี่สิบสอง ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโครโมโซมเพศเลยนะคะ มีลักษณะ ของกลุ่มดาวกลุ่มแรกนะคะเขาเรียกว่าโครโมโซมคู่ที่ยี่สิบเอ็ดเกินนักเรียนเห็นว่ายี่สิบเอ็ดมันจะเกินมาปกติมันจะมีสอง เท่านั้นแต่มันเกินมาเป็นแท่งที่สามนะคะก็จะพบในเด็ก ที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะภาพ ต่อไปคู่ที่เท่าไหร่คะ คู่ที่ห้านะคะคู่ที่ห้ามันขาดหายไปตรงข้างบนสุดเนี้ยตรงเนี้ยปกติแล้วมันจะต้องมีมีแยกออกมานะคะปรากฏว่ามันขาด หายไปลักษณะนี้เขาเรียกมันว่าคิดดูซ่าหรือ cat cry syndrome เด็กเหล่านี้ก็จะมีลักษณะเสียงร้องเหมือนกับแมวนะคะ สอง สองอาการนี้ก็จะมีลักษณะเป็นเด็กปัญญาอ่อนศีรษะเขาก็จะเล็กกว่าใบหูก็จะต่ำปกติหางตาชี้เหมือนเดิมนะคะมีเสียงร้องเหมือนแมวนะคะ ต่อไปโครโมโซมคู่ที่สิบแปดนะคะมีลักษณะของโครโมโซมที่เกินมา หน้าตาก็จะคล้ายเหมือนกับเด็กในหนังนะคะจมูกก็จะโด่งขึ้นมานะคะหูก็จะรั้นไปข้างหลังเหมือนหูของกวางนะคะเขาเรียก อาการนี้ว่าเอ็ดเวิร์ดซินโดรมคู่ที่สิบแปดเกินมาหนึ่งคู่ ก็ปัญญาอ่อนเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปคู่ที่เท่าไหร่คะเด็กเห็นอ่าสังเกตเห็นว่าเป็นคู่ที่สิบสามนะคะคู่สิบสามมีลักษณะเด่นชัดก็คือปากแหว่งเพดานโหว่นะคะ เด็กเหล่า นี้ก็ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะไม่ให้มีการแต่งงานหรือว่ามีลูกนะคะ เขาจะมีลิ้นหัวใจรั่วมาตั้งแต่กำเนิดมักเสียชีวิตเขาเรียกว่าพาทัวซินโดรม ต่อไปเป็นโครโมโซมเพศบ้างนะคะก็คือโครโมโซม X X หรือ เอ็กซ์ วาย ที่มีการเกิน หรือขาด ในนี้ก็จะมี เอ็กซ์ เอ็กซ์ วาย เอ็กซ์ วาย วาย เอ็กซ์ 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 แล้วก็ เอ็กซ์ โอ ก็คือขาดหายไปหรือ X มีขนาดใหญ่ Y มีขนาดเล็ก ลักษณะอาการของคู่แรกนะคะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ วาย ก็คือในเกิดในเพศชายมีโครโมโซม Y เพิ่มขึ้นมาก็มีลักษณะคล้ายผู้หญิงก็จะมีนมโตนะคะมีเต้านมเหมือนกับผู้หญิงพวกนี้ก็จะเป็นหมันนะคะก็มีโครโมโซมเกิน ต่อไป X Y Y X Y Y ก็คือมีโครโมโซมของเพศชาย ก็ทำให้เขามีร่าง ใหญ่โตสูงกว่าผิดปกตินะคะ แล้วก็มีอารมณ์ที่หุนหันโมโหร้าย พวกนี้ก็เป็นหมันนะคะ มีบุตรไม่ได้ ต่อไป X X X หรือ ก็คือเกิดในเพศหญิงนะ X X X เกิดในเพศหญิงลักษณะก็คือเกิดมามีลักษณะคล้ายกับผู้ชายค่ะ หน้าอกก็จะไม่ค่อยมีนะคะ นมก็จะเล็กนะคะ การสร้างลักษณะอวัยวะเพศก็จะเล็กนะคะ รังไข่ไม่มีผลิตรังไข่ไม่ได้นะคะ เอ็กซ์ โอ นี่ก็คือหายไป หรือคนไหนที่มี X ที่มีขนาดใหญ่เกินไป หรือ Y มีขนาดใหญ่เกินไป อันนี้ลักษณะร่างกายจะเห็นไม่ชัดเจน เพราะนั้นต้องไปเจาะดูนะคะว่ามีลักษณะโครโมโซมเป็นอย่างไร นั้นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม หรือว่าการถ่ายทอดโรค นะเข้าไปสู่ร่างกาย ก็จะผ่านทางโครโมโซม X แล้วก็ โครโมโซมโครโมโซม Y มีโรคอะไรบ้างที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม โรคเลือดไหลไม่หยุด ฮิโมฟิเลีย โรคปัญญาอ่อนบางชนิด โรคทาลัสซีเมีย โรคแขนขาลีบ แล้วก็โรคตาบอดสี แล้วก็ผิวเปลือกอ่ะเด็กๆลองดูสิคะว่าในเนี้ยจะมีใครตาบอดสีบ้าง นักเรียนเห็นเลขอะไรบ้างคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกช่อง ลองดูก่อนนะคะ เลขที่เห็น มี สิบห้า หก เจ็ดสิบสาม ห้า สาม แล้วก็ สี่สิบสอง ใครไม่เห็นเลขเหล่านี้หรือเห็นผิดเพี้ยนไป ก็แสดงว่านักเรียนเป็น โรคตาบอดสี ก็จะบอดสีทั้งหมดสามสีค่ะ เขียว เหลือง แล้วก็แดงนะคะ ก็จะมองเห็นสีเขียวเป็นสีเหลือง สีแดงก็เป็นสีเหลืองนะ สีเหลืองก็เป็นสีเหลือง เพราะนั้นจะเกิดบนโครโมโซมเพศชายมากกว่าเพศหญิงนะคะ เรามาดูการเข้าคู่ของ ยีนที่เป็นตาบอดสี ตาตาพ่อตาปกติแม่ตาปกติ แต่ว่าแม่เป็นพาหะนะคะ เมื่อมีการปฏิสนธิเกิดขึ้น นักเรียนก็จะเห็นว่า ตัวสีดำที่อยู่ด้านบนนั้นคือเป็นพาหะนะคะ ลูกที่ออกมาก็จะมีลักษณะเป็นตาบอดสีในเพศชายเต็มๆเลยค่ะ ส่วนเพศหญิงก็ตาปกติ นะคะ ร้อยละยี่สิบห้าต่อไปโรคฮิโมฟิเลียหรือโรคเลือดไหลไม่หยุดนะคะ เมื่อมีบาดแผล อันนี้เป็นความรุนแรงด้านในนะคะ เนื่องจากว่า มีการเลือดออก ภายในร่างกายนะคะ ถ้าเป็นชายเป็นฮิโมฟิเลียหญิงปกตินะคะ ถ้าถ้าแต่งงานกับคนมีฮิโมฟิเลียยังไงลูกออกมาก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะมีโอกาสที่จะเป็นฮิโมฟิเลียก็คือหญิง ห้าสิบ แล้วก็ชาย ห้าสิบนะดูจากภาพได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวนักเรียน ไปลองดูเอง ได้นะคะต่อไปโรคทาลัสซีเมียก็คือโรคที่เซลล์เม็ดเลือดแดงผิดปกติแตกง่ายนะ ทำให้เกิดภาวะเลือดจาง ลักษณะลำตัวก็จะมีลักษณะตัวซีดตับโต ม้ามโตนะคะพุงก็จะป่องนะร่างกายก็จะไม่แข็งแรง ขาดธาตุเหล็ก ต่อไปโรคต่อไปเขาเรียกว่าโลหิตจางหรือเม็ดเลือดเป็นรูปเคียวปกติเม็ดเลือดของเรา จะมีลักษณะเป็นกลมๆคล้ายขนมโดนัทนะคะพอลักษณะเป็นเคียวปุ๊บการลำเลียงของเม็ดเลือดก็จะน้อยลง ออกซิเจนเข้าร่างกายก็น้อยลง โรคต่อไปเป็นโรคผิวเผือกค่ะ เนื่องจากว่าเอนไซม์ในร่างกายทำงานผิดปกตินะคะเม็ดเมลามีนแทนที่จะ ทำให้เกิดสี ดำหรือสีน้ำตาลก็จะออกมาเป็นผิว เผือกอันนี้เป็นพ่อแม่ลูกกันแล้วก็มีลูกลักษณะที่เป็นผิวเผือกเดี๋ยวมาดูกัน เข้าคู่นะ ต่อไปเรื่องของการเกิด mutation หรือการเปลี่ยนแปลงหน่วยพันธุกรรมจากเดิมที่เราเป็นปกติอยู่แล้วนะคะปรากฏว่าเราเกิดมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเช่น ได้รับรังสีได้รับ ยู วี หรือว่าได้รับสารเคมีเช่นกรดไนตรัสอัลฟาท็อกซิน วิธีการป้องกันที่ไม่ให้มีลูกมีความผิดปกติทางโครโมโซม อันดับแรกก่อนที่นักเรียนจะแต่งงานนักเรียนก็ต้องท้องก่อน ก่อนท้องนี่ก็ต้องเช็คก่อนว่าโครโมโซมนักเรียนกับสามีเป็นอย่างไรนะคะหลังท้องท้องแล้วก็ถ้ามันไปไม่ได้ก็ทำแท้งค่ะ หรือถ้าเกิดออกมาก็ต้องเลี้ยงจนกระทั่งเขาหมดลมหายใจ นะถ้าจะให้ดีก็คือห้ามมีลูกหรืออายุมากแล้วก็ไม่ควรมีบุตรนะคะ เป็นพวกเนื้องอกถ้าเป็นเนื้องอกก็คือโครโมโซมมันเพิ่มมาหลังจากที่เรามีชีวิตอยู่แล้วสักระยะหนึ่งเราก็สามารถดูแลได้โดยการกินยาหรือฉายแสง ถ้ารักษาด้วยสมุนไพรก็ตับจะทำงานหนักนะคะ แล้วก็ อันสุดท้ายทำใจยอมรับอยู่กับมะเร็งให้ได้นะคะลดอาหารประเภทเนื้อสัตว์ นั้นจบนี้แล้วให้นักเรียนทำใบกิจกรรมโรคทางพันธุกรรมนะคะมีคำถามให้นักเรียนทำอยู่ ถามว่าโรคพันธุกรรมมีผลต่อการแต่งงานในอนาคตหรือไม่อย่างไรให้นักเรียนอธิบายมาให้ละเอียดนะคะผ่านลิงก์นี้นะคะแล้วก็เข้าไปในกลุ่มที่ครูให้นะคะแล้วก็เข้าไปทำลิงก์นะคะ สำหรับวันนี้ใครที่ไม่เข้าใจอะไรเขียนคำถามเพิ่มได้นะคะ สวัสดีค่ะ ใช่ไหม